สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ วันนี้แอดก็จะมาตามเลขสูตรคำนวณของลุงหมาย ให้กับ FC นะคะ ได้ นำไปเป็นแนวทางนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารแล้วนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป ดูเลขสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขสูตรคำนวณของลุงหมายกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม
สมาชิกเข้ากล้องเยอะๆ
นี่นะคะ ตอนนี้ลุงหมายก็ ขายลอตเตอรี่อยู่ที่ทางเข้า วัดของ ทางเข้ากระท่อมละสังขารนะคะ ก็ขายประจำอยู่ที่นี่นะคะ ท่านผู้ชม
ลุงก็ได้ลุงแหละดีแล้วถูกแล้วเว้ย
มานะคะ
เขาว่าให้เปลี่ยนจากลุงเป็นพี่
โอ้ ยยานเสาก็พูดไปทั่ว
<laughs> เดี๋ยวเราไป พูดกับลุงหมายนะคะ เดี๋ยวให้ลุงหมายขายลอตเตอรี่ก่อนนะคะท่านผู้ชมตอนนี้
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับลุงหมายนะคะ ว่า
เพราะว่าตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่อยู่นะคะ
งวดนี้ลุงหมายได้สูตรมาหรือยังนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดไปเลยค่ะ
ให้ลุงหมายขายลอตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
นี้ก็ มีคนมาเยอะพอสมควรนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะลุงหมาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงหมาย
ค่ะก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
็มี FC หลายต่อหลายท่านค่ะ ที่ให้แอดมาถามสูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายให้ค่ะลุง
มาตามสูตรคำนวณของลุงหมาย
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ
อีกนะคะ
อ๋อได้มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อวันนี้ขายดิบขายดีเนาะลุงเนาะ
ครับก็เรื่อยๆครับเรื่อย
จ้าเนาะขายดีค่ะ
ลูกค้าเยอะเลยวันนี้
อ๋อ
ๆพอดี
อันนี้ได้ลูกค้าเยอะ
อ๋อ มาจากที่ไหนคะคุณพี่
มาจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะ
อ๋อมาจาก
อ๋อชุมพล
ครับติด
ชุมพล
บุรี
อำเภอเกษตร
ติดตามลุงหมายแกก็ติดตามลุงหมาย
อ๋อ
ติดตาม
เหมือนกัน
ติดตาม
ลุงหมาย
มาช่วยส่งเสริมลุง
ลุงไหม
อ๋อมา
อ๋อ
หมาย
ตามลุงหมายถึงนี่เลย
ค่ะ ได้ตัวไหนคะ
ครับขอบคุณครับ
งวดนี้ได้ตัวไหนบ้างคะ
ได้ 4664ครับ
อ๋อได้ 4664
สี่โอ้ เลขเดียวกับ
ครับ
อ๋อตัวเดียวกันกับ
อะไรลุงหมายบอกว่า 46ไม่มี64
เนาะ
งวดที่แล้วบอกให้
ไม่มี
ครับ
สมัยหาให้
อ๋อ
314เอ้ย 414ไม่มีเขาบอก
ไม่มี ไม่มีมันหมดก่อนงวด
414 โอ้
แต่อยู่
ที่แล้วถ้ามีแกได้หลายใบอยู่นะงวดที่แล้ว
อ๋อ งวดที่ผ่านมา
แกแม่น
ถูกเยอะไหมคะ
ได้
แสดง
คุณพี่
6 ใบ
6 ใบ
ครับ
ว่าจองลุงหมายไว้แล้วมั้ง64
โอ้ดวงดีเนาะ
ดี
ใช่ไหม
คนมี
แกกำลัง
มาเจอ
ดวงวันนี้ก็จะ
ดวงดีชั่วโมงนี้แกกำลังดวง
ค่ะ
เออ
ดี
ก็วัน
มี
เป็น
นี้
664
มาเจอกับผู้โชคดีนะคะ
ครับ วันนี้เขาก็
เฮง
ท่าน นะคะท่านผู้ชม
เป็นแกเป็นพ่อไอ้นั่นน่ะข้าราชการเกษียณ
อ๋อ อ๋อเป็น
เป็น
อ๋อ
ข้าราชการเกษียณเนาะ
ครูครับแกเพิ่งเกษียณ
จะ
จ้ะ
งวดที่
ช่วย
โอ้ยเพิ่งเกษียณไง10
ผ่านมาก็ได้ 14 6
ปีแล้ว
เสีย
ใบเนาะ
<laughs> หกใบแกได้หกใบ
อ๋อ งวดนี้ งวด
ดวงแกดี
วันนี้
ค่ะงวดนี้ก็ได้64ตัวเดียวใช่ไหม
วันนี้
64 กับ46ครับ
คะ
64กับ 46
64 46นะคะท่านผู้ชม
ผมได้แล้วอย่างละ10 ใบ
โอ
โอ้ยมาหาอยู่กับลุงไม้อยู่เมื่อวานไม่ได้เนาะหมดก่อนใช่ไหม
้งวดนี้ได้อย่างละ10 ใบนะคะ
ครับ
4664
ลุงไม้
หมดครับหมด
นะคะท่านผู้ชมจากผู้โชคดี
หมด
ต้องไปซื้อใต้ดินเอานะคะ
นะคะ ลองพิจารณา
พ่อบุ๊กนี่นั่นเนาะ
ครับ
ดูเนาะ
ครับ
ใช้
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับลุงหมายกันนะ
เอามา
แม่
คะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเรามาดูเลขคำนวณของลุงหมายนะคะ
สูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายนะคะเพราะว่า
ครับก็ขออภัยนะครับงวดที่แล้วไม่เข้าขาดไปตัวหนึ่ง
ยังไง 46 ยังเหลือ
ก
โอ้ไม่เป็น็ไรค่ะ
งวดก่อนก็เข้าทั้งล่างข้างบนงวดนี้งวดเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่ง
เนาะจ้ะ หลุดแต้มเดียวเองเนาะ
ขาดไป ครับไม่เข้า
จ้ะ
ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วย
เดี๋ยว
ก็ไม่เป็นไรค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ
นะครับผู้ติดตามเพราะว่า งวดนี้
อ่า
จัดเต็มมาเลยครับวันนี้จัดเต็มมาเลยครับเลขคำนวณนะ
โอ้งวดนี้จัดเต็มเลยเนาะ จ้ะ
50
ให้
นี่เลย
นี่
64
อ๋อ
สูตรแม่นๆของลุงหมายมาแล้ว
นี่นะคะท่านผู้ชม
จับคู่เลยนะครับกับคู่อันนี้เป็นตัวสำรองนะครับสองอัน
จับคู่ โอ
โอ้4 กับ 6
นี่
้เข้าเลขเด็ดเลยโอ้
นี่มีแน่
นี่แน่เนี่ย
ยเข้ากับเลขของ
ใช่
เลขคำนวณจานนี่ต้องดูเอาครับให้จับคู่เอาเองเอาตัวนี้ครับ
เข้ากันหลายที่เลยเนาะงวดนี้
เข้ากันหลายที่อันนี้ก็เข้าของ
งวดนี้ก็ให้มา 5ตัวครับเพราะว่างวดที่แล้ว
หลวงตาล ห้าตัว
65 49
ให้6ตัว
จ้ะ
45
อันนี้ตัวสำรองนะครับนี่ตัวสำรองนะครับ
อ๋อตัวรอง
ตัวเผื่อหลุด
อ๋อ
เพื่อหลุด
จ้ะ
นะครับถ้าไม่ชอบตัวนี้ก็
จับคู่
จับในตัวนี้ก็จับใน
จับเอาใหม่เนาะลุงเนาะ
จับเอาใหม่
นี้ครับเพราะว่ามา
อ่ะ 46
อ๋อ
แน่ๆครับ
นะเสร็จแน่
3 5 4 9
เนาะโอ้
เพราะว่างวดนี้
546
จ้ะ
มาแน่
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตร
เดี๋ยวยางไปเบิ่งกันได้
ครับ
แม่นๆจากลุงหมายนะคะ
ครับ
ก็จะมี4
ไป
ไม่เป็นหรอกลุง
อ๋อ
ก็เลย
จะมี 6
ไม่เป็นไร
มันมี 5
ตัวนะ
ค่ะ
มี9 แล้วแหละแต่
คะท่านผู้ชม
จ้ะ
ในช่องกลางมันมี3ไง
อ๋อ
จ้ะ
จ้ะ
ครับมันไปโหน 7 ไปโหน8เกินไป
จับคู่ได้มี 9559นะคะแล้วก็ 3553นะคะ
จ้ะ เดี๋ยวเอางวดนี้เอาใหม่เนาะลุงหมายนะ
แล้วก็ 4334นะคะ
ครับก็คงจะเข้างวดนี้ ก็ทำใจเผื่อไว้หน่อยครับเผื่อมันหลุดเผื่อมัน
6556 นะคะ 4994 นะคะ
แต่มันนานมันจะผิดที่
อ๋อ
จ้ะ น่าอะไรผิดทีนะ
งวดนี้ อาจจะเข้าทั้งล่างทั้งบนก็เป็นได้เนาะลุงเนาะเพราะว่า
ครับ เพราะว่าเข้าผมว่าเข้า
ตัวเลขเข้ากันหลายที่มากเลยค่ะลุงเนาะใช่
ครับ แต่ก็เมื่อกี้ก็มีเรื่องพิสดารนิดหนึ่งครับเพราะว่า
อ๋อเป็นยังไงคะคุณลุง
นั่งคุยกันอยู่งูหล่นใส่
อ่ะ
ไหนงูที่ไหนลุง
นี่หล่นจากต้นใหญ่นี่
โอ
อ๋อ
แล้วหล่นลง้นั่น
ต้นจะบกบ่ลุง
ใหญ่ไหมคะลุง
ต้นจะบอก งูเขียวตัวเท่านี้
งูเขียวโอ
ครับ
อ๋อ้
งู
เมื่อนั่นในรถคันนี้ครับรถคันนี้รถของแฟนเนี่ยหล่นตรงท้ายเลย
โอ้จ้ะ
มันเข้าไปอยู่ในรถเลย
หรือว่างูจะหล่นมาให้โชคกับเลขท้ายทะเบียน
ทะเบียน
มัน
อะไร
รถเนาะ
แตกกันเต็มเลยเมื่อกี้
ทะเบียนอะไรลุงไหม
อ๋อ
ทะเบียนอะไรลุงไหม
จ้ะ
อะไรนะ1089
1089 โอ้ได้
1089 โอ้
ครับ
แล้ว
ยตรงกับ
ทะเบียน
89
เลขดังอีกแล้ว 89
1089
89 เราก็ได้
แต่ 89มันมีอยู่นะนี่
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าผมชอบอยู่นะ89
89
ค่ะ
อันนี้ถ้าจับคู่เอาก็มีนะ89เนี่ย
ครับ
งวดนี้
ที่วงกลมไว้นี่ตัวผมชอบนะครับนี่ตัววงกลมไว้
อ๋อ
อ๋อค่ะ
วงกลมไว้ด้วย
นี่ไอตัวสำรอง
ตัวที่วงกลมเนาะ
อาจารย์ให้มา 5ตัวเองนี่ตัวสำรองของผมที่ว่าสำรองเผื่อมันหลุดให้
จ้ะ อ๋อ อันนี้สำรองของลุงหมาย อันนี้วงกลมอันนี้คือตัวที่ลุง
ครับ ความชอบของตัวเองครับ
ความชอบของตัวเองนะคะ
อ๋อ
ครับ
ชอบโดยส่วนตัวเนาะ
ครับ
จ้ะ
คือ95กับ49เนาะ
ถ้าวิ่งผมชอบวิ่ง
จ้ะ
9ครับ
วิ่ง
9
ผมชอบวิ่ง 9ครับ
9 เนาะ
งวดนี้วิ่ง9
ชนกันหลายที่เลยเนาะแอดมิวเนาะ
ใช่ชนกันหลาย
ครับ
ใช่
ที่เลยนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า ถ้ามันผิดก็ทำใจเผื่อไว้หน่อย
อ๋อไม่ผิดหรอกงวดนี้มา
อ๋อไม่ผิดแน่หรอกลุงเข้าแน่ๆงวดนี้
เข้าแน่
ตั้งใจจะเอาตัวเด็ดๆมาให้แหละแต่
จ้า
ๆจ้ะ
มันพลาดไปเนาะมันหลุดทุกสำนักเลยงวดที่แล้วอ่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็
จ้า
สำนักไหนก็หลุด
คือเลขคำนวณเลขคำนวณของลุงหมายนะคะท่าน
ค่ะก็มีเข้ามีหลุดค่ะลุงเนาะ
ครับ
ผู้ชม ก็ตัวที่วงกลมไว้ ก็เป็นตัวที่ลุงหมายชอบนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ
แต่ว่า ถ้าชอบตัวไหนก็จับเอานะครับ นี่เพราะว่ามัน
ถ้าไม่ชอบตัวที่จับให้ก็จับเอาเองเลยนะคะ ท่านผู้ชม
ที่ศูนย์มันไม่มีในนี้ผมโหนศูนย์เพราะว่าผม
อ๋อ
มันเคยหลุดนะเคยหลุดผมก็เลยเอาตัวสำรองไว้ให้2ตัว ถ้าหลุดก็คงครับตัวสำรอง
ค่ะ
โอ้45ก็เข้ากับเลขเราอีก
จะใส่ไม่ใส่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
อ๋อ
เข้ากับเลขเราอีกเลย
เข้าหลายที่หลาย
<laughs> มันจะออกงวดนี้เลยเพราะมันเข้าหลายที่
ไม่รู้จะมาตัวไหนแหละยังไม่รู้ตอนนี้
ครับ ครับ ก็
ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของเลขคำนวณของลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชม
ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ละสังขารของหลวงปู่นั่นแหละ
อยู่ที่เดิมเนาะ
เดี๋ยวที่เดิมคงจะออกแน่งวดนี้
ออกแน่นอนงวดนี้ <laughs> เพราะเลขเข้าหลายที่เหลือเกิน
ครับถูกแน่นอน <laughs> หลุด ครับ
เลขมันชนกันหลายที่นะคะ ก็ลอง พิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะว่า
ถ่ายมุมแต่
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
ดูก็แบบเป็นแนวทางนะครับเผื่อดีกว่าเราสุ่มครับ
เป็นแนวทางนะคะเพราะว่า ใช่ค่ะ
ดีแล้วแหละ
เป็นแนวทางวันนี้ก็
59อ่ะเฮ้ยนมกรอบแต่เนาะ
ลุงหมายก็แบ่งปันแนวทางให้ทุกงวดนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม
งวดนี้ก็ขอวิงวอนให้หลวงปู่นะครับ ที่
จ้ะ
ละสังขารให้หลวงปู่คงจะดลบันดาลให้ถูกแหละงวดนี้
จ้ะ จ้ะ
ก็ลูกหลานไปขอหลวงปู่แล้ว
อ๋อลุงหมาย
วันนี้ขออนุญาตหลวงปู่ให้ดลบันดาลให้ลูก ที่ให้หวยเข้าไปก็ให้เข้า
ให้เข้าเนาะลุงหมายนะให้เข้า
ทั้งล่างทั้งบนเลยนะงวดนี้
จ้ะ
ค่ะ
เข้าข้างล่างข้างบนเลย มีไม่กี่ตัว1
เพื่อ
2 3 4 5 5ตัวนะคะ
ครับจะได้มีชื่อเสียงเรียงนามไป
ที่จับคู่ให้
จ้ะเนาะ
ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ
ครับ ครับงวดนี้
สำหรับ ตัวเลข คำนวณของลุงหมายงวดนี้นะคะ
อวยพรให้ FC หน่อยค่ะลงมาค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ แฟนคลับ ละออง channel กับ
นิ้วจ้ะ
มิว channel ก็ให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยนะเพราะว่าถ้าถูกวันนี้คงไม่พลาดหรอกผมคิดว่าไม่พลาดแน่
ค่ะ ใช่ แอดก็ว่าอย่างนั้นค่ะลุงเนาะ
เพราะว่ากดไลค์กดแชร์ให้แก
เข้าแน่นอนเนาะงวดนี้ลุงไม้
สุดท้ายนี้ผมก็ขอวิงวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และหลวงปู่ที่อยู่ในที่ละสังขารก็ดลบันดาลให้ หวยมันเข้า
ค่ะ
ครับหวยมันเข้าก็ดลบันดาลให้
เอาบนล่างเลยเนาะ
แฟนคลับทั้งหลายได้ถูก
จ้า
จ้ะ
ครับผมก็ดีใจด้วยสุดท้ายนี้ก็ขอให้ แฟนคลับทั้งหลายโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณลุงหมายมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ